บินไปเมื่อคืนคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการไปดูแหละ บรรยากาศกลางคืนก็จะเป็นอีก feel นึงนะ ได้ไปเจอพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ตลาดโต้รุ่งรื่นรม เป็นตลาดกลางเมืองที่ขอนแก่น เมื่อคืนนี้คึกคักนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตอนที่คุณเศรษฐาไปเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินเล่นเอาเขาเจออ้าวนายกขอถ่ายรูปด้วย เจอบรรดาพ่อค้าแม่ค้า หลายคนบอกนี่ขอชิมให้ชิมให้นายกชิม
ค่ะ
ให้ดาวด้วยไหมกี่ดาวดีอันนี้ของดีที่ตลาดเขานะครับ
<laughs>
ครับ
ก็ทั้งแวะทั้งชิมทั้งช็อปทั้งแชะกันไปคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้หลายอย่างเลยอะดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
อันนี้เป็นขนมไทยนะครับ
ขอกินอย่างเดียวได้ไหมเดี๋ยวอ้วน
อร่อยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
อร่อยครับ อยากกินอีกแต่ว่า
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยแหละค่ะ ก็ถามแม่ค้าด้วยนะว่าขายดีไหมแม่ค้าก็บอกว่าช่วงนี้ขายได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็แม่ค้าก็เลยย้อนถามท่านนายกบอกว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแน่ๆใช่ไหมท่านนายกเพราะตอนนี้ของแพงทุกอย่างนายกเศรษฐาบอกว่าให้คำมั่นเลยมันต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีเงินดิจิทัลวอลเล็ต
เออ อ่า เออ
10,000 บาทมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วค่ะ
ค้าขายเป็นไงครับ มีซบเซา เรื่อยๆ แล้วช่วงไหนขายดีอ่ะ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
เดี๋ยวคอยดิจิตอลวอลเล็ตก่อนนะ
ตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์
จะดีขึ้น
จังหวัดขอนแก่นครับ
เห็นไหมบอกว่าให้รอดิจิตอลวอลเล็ตหน่อยนะ
กระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนใช่ไหมคะทีนี้ช่วงหนึ่งอะค่ะท่านนายกเดินไปเจอน้องๆนักศึกษามาเปิดหมวกรับบริจาคนี่ควักตังเลย
เออ
1,000 บาท
อื
ร่วมบริจาคสมทบทุนให้น้องๆไปร่วมกันทำกิจกรรมต่อไปค่ะ
ม
ครับ
ครับ
หลังจากที่ลงพื้นที่เสร็จสิ้นแล้วคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าที่ต้องมาวันนี้
เพราะตารางมันแน่นกันไปนิดนึงครับตารางมันแน่นแล้วก็ผมมาพบปะ กับท่าน ผู้ว่า
เพราะว่าเอาจริงๆผมก็มีภารกิจเยอะ
ขอนแก่นแล้วก็รองผู้ว่ากาฬสินธุ์ที่มีน้ำท่วมด้วย
เลยมาก่อนเวลาใช่ไหมครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยสำรวจดูตลาดโต้รุ่งแล้ว
นะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าก็ทราบว่า
เศรษฐกิจก็ดีนะ
น้ำน่า
อืม
พ่อค้าแม่ขายทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
จะลดได้ภายใน3 วันนี้ เมื่อกี้รัฐมนตรีเกษตรก็โทรศัพท์มาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรก็3วันก็น่าจะ
รอคอยการทำงานของรัฐบาลชุดนี้แล้วก็รอเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับมีบางคนเนี่ยวิ่งมาหาผมคุยเรื่องของปัญหายาเสพติดก็มี
ลงได้
ครับ
ก็ยังคงเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับส่วนสาเหตุที่ลงพื้นที่ก่อนกำหนด1วันเพราะว่า ล่าสุดมีรายงานข่าวบอกกาฬสินธุ์น้ำท่วมเดี๋ยวจะแวะไปดูที่กาฬสินธุ์ด้วยน้ำท่วม4อำเภอ
อืม ครับ
ก็มารอบเดียวเดี๋ยวเพิ่มเป็น4จังหวัดไปเลยตอนแรก
<laughs>
แน่นกันไปนิดนึงครับตารางกันแน่นแล้วก็ผมมาพบปะ
อุดรหนองคายขอนแก่น
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเพิ่มกาฬสินธุ์ไปด้วยนะครับแต่เห็นบอกว่าน้ำน่าจะลดลงภายในเวลา 3วัน
กับท่าน ผู้ว่า ขอนแก่นแล้วก็รองผู้ว่ากาฬสินธุ์
อ่า
พืชผลทางการเกษตรก็คงไม่ได้เสียหายอะไร
ที่มีน้ำท่วมด้วย นะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าก็ทราบว่า
ส่วนปัญหาภัยแล้งก็เป็นภารกิจหลักๆที่เราต้องแก้ไขให้ครับ
น้ำน่าจะลดได้ภายใน3 วันนี้ เมื่อกี้รัฐมนตรีเกษตรก็โทรศัพท์ เพราะตารางมันแน่นกันไปนิดนึงครับตารางกันแน่นแล้วก็ผมมาพบปะกับท่านผู้ว่า ขอนแก่นแล้วก็รองผู้ว่ากาฬสินธุ์ที่มีน้ำท่วมด้วยนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าก็ทราบว่าน้ำน่าจะลดได้ภายใน3วันนี้ เมื่อกี้รัฐมนตรีเกษตรก็โทรศัพท์มาบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรก็3วันก็น่าจะลงได้ถ้าเกิดลงภายใน3วันนี้ก็พืชผลก็ไม่น่าเสียหายครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีแต่ว่า ปัญหาเรื่องท่วมแล้งนี่เป็นปัญหาใหญ่อยู่นะครับก็พรุ่งนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกัน
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามกำหนดใช่ไหมเดี๋ยวตอนเช้าวันนี้
เพราะตารางมันแน่นเกินไปนิดนึงครับตารางมันแน่นแล้วก็ผมมาพบปะ กับท่าน
ก็จะไปลงพื้นที่ไปคุยกับบรรดาพี่น้องเกษตรกร
ผู้ว่า ขอนแก่นแล้ว ก็
ครับ
เรื่องของปัญหาภัยล้งภัยแล้งนะครับที่ขอนแก่น
รองผู้ว่ากาฬสินธุ์ที่มีน้ำท่วมด้วยนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าก็ทราบว่า
แล้วไปอุดรหนองคายจะพ่วงกาฬสินธุ์ด้วยใช่ไหม
น้ำน่าจะลดได้
อืม
นี่ก็จะเป็นภารกิจในช่วง2วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้แน่นอนเรื่องของการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยคุณเศรษฐาก็พูดถึงโครงการนี้คือช่วงนี้เราจะได้ยินว่าย้ำทุกวันเลย
ค่ะ
ครับ
ย้ำทุกวันเพื่อให้เห็นว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะมันจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงแล้วมันจะเงินงบประมาณมันจะมาจากไหนอันเนี้ยกำลังหากันอยู่เพราะว่าตัวคุณเศรษฐาบอกว่า
ใช่
คุยกับหลายภาคส่วนมากๆคือคลังก็ต้องคุยเรื่องการจะกันงบประมาณมาใช้ขณะเดียวกันก็ไปคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยก็เห็นด้วยกับนโยบายนี้แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ให้มันอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังนะอย่าไปทลายหรืออย่าจะไปสร้างความเสียหายกับกรอบวินัยทางการคลังแล้วขณะนี้คุณเศรษฐาบอกว่าอยู่ระหว่างเรื่องของการทำงบประมาณดูที่มาของเงินว่าจะเอาเงินมาจากตรงไหนให้มันได้ 560,000 ล้านบาทก็ยืนยันว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยจะใช้ระบบบล็อกเชนเนี่ยก็คือจะเป็นระบบที่เอามาใช้เพื่อให้การรั่วไหลของเงินเนี่ยมันน้อยที่สุดมันมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็มันเหมือนกับเอามาเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในการใช้เงินของประเทศไทย
อืม
ก็จะต่อยอดกันไปยาวๆแน่นอนครับก็ยังคงพูดเหมือนเดิมที่ว่าดิจิทัล 10,000 บาทนี้จะออกมาใช้ได้ไตรมาสแรกปีหน้าตามกำหนดก็คือทัน 1 กุมภาพันธ์ปี 67 แน่นอนครับ
ไม่อยากให้มีการพูดคุยกันไปหลายอย่าง วันนี้ขอทำกันว่าให้ดีก่อนนะครับยังเข้าบริหารงานไม่ได้เลยครับวันนี้ต้องแถลงนโยบายก่อนถึงจะเข้าไปสั่งการได้วันนี้อยู่ในช่วงระหว่างการพูดคุยเก็บข้อมูลดีกว่าผมตอบไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับว่าขอเวลานิดนึงนะครับไม่อยากจะตอบไปแล้วเดี๋ยวไปเขียนกันก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะมันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้ นะครับ คำถามต่อไปครับคำถามต่อไปครับขออนุญาต เป็นบล็อกเชนแน่นอนครับเป็นบล็อกเชนแน่นอนครับ
ก็คุณเศรษฐาเลือกคำถามเองเลยนะ
ค่ะ
เลิศอ่ะ <laughs> คำถามต่อไปเลยครับคุณผู้ชมทีนี้เรื่องของหลักเกณฑ์คร่าวๆเนาะของ Digital Wallet 10,000 บาทเนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่าคือต้องเป็นคนไทย
ใช่ครับ
16 ปีขึ้นไป
ค่ะ
อืม
รวยจนไม่เกี่ยวเ
ครับ
อืม
พราะไม่ได้กรองเรื่องนี้นะครับเอาเป็นว่า16 ปีขึ้นไปก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เอาเป็นคนไทยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านทีนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าเอาไปซื้อสินค้าอะไรต่างๆมันต้องไม่ใช่สินค้าอบายมุขเหล้าเบียร์บุหรี่เสียใจนะจ๊ะอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้ชมแล้ว
อืม
เบื้องต้นบอกว่าใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร
อืม
ตามที่อยู่ของทะเบียนบ้าน
ครับ
ซึ่งเราก็คุยกันแล้วแหละว่าในกรุงเทพไม่มีปัญหาในหัวเมืองใหญ่ไม่มีปัญหาแต่พอมันไปอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลเนี่ย4
อืม
กิโลเมตรของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
อืม
อย่างผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมครับทำคลิปมาอยู่อุบลราชธานีบอกว่า ในมุมของผมนี่ผู้ชายคนนี้ขอสะท้อนหน่อยบอกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยดีนะแต่4 กิโลเมตรของบ้านเขาเนี่ยมันซื้ออะไรไม่ได้จริงๆนะลองฟังหน่อยครับ
คอยฟังซื่อๆว่า4กิโลสิไปใส่สายอย่างคือจำกัดระยะทางเข้าใจอยู่บ่4กิโลในเมืองกับ4กิโลบ้านนอกกันบ่คือกันในเมือง4กิโลย่างไปใส่อยากกินหยังอยากสแต็กจังก็ได้สแต็กคนอยู่บ้านนอกที่บัดนี้เศรษฐกิจอย่างเศรษฐกิจอย่างบาทนี่เข้าใจอยู่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้พื้นที่บ้านล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่มให้ไม่สิเพิ่มเป็น10กิโล20กิโล30กิโลก็สร้างความแตกต่างความเจริญความเหลื่อมล้ำหลายๆอย่างมันแตกต่างกันเป็นข่อยข่อยสิได้เงินมา10,000ข่อยบ่เคยพอข่อยสิไปหาใส่ซื้อ
โอ้โหเข้าใจเลยอ่ะเนี่ย
นี่ ให้ดู location เนี่ยนะ
ใช่
ทุ่งนา
มองไปเวิ้งว้างมาก
ภูเขา
ขึ้นเขาแล้วนะ
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวเพื่อไทยคงต้องมีการปรับแล้วแหละนะ
ต้องปรับ
อืม
รัฐบาลคงต้องปรับแล้วแหละเพราะว่าเสียงสะท้อนเรื่องนี้มันก็มีมาเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้
ใช่
ค่ะ
ชมรอดูวันจันทร์หน่อยไหมล่ะเดี๋ยวแถลงนโยบายอาจจะลงลึกในรายละเอียดแล้วก็อาจจะปรับระยะทางให้มันเพิ่มขึ้น
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD